สวัสดีค่ะ พบกับรายการสาวนีพามวลสวนมาบรถอีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะเมื่อนี้กลับมาพบกับนี่จาก RegentHome Car เช่นเดิมตามสัญญานะคะพี่น้องค่ะจากคลิป Nissan Teana คลิปที่แล้วนะคะนี่สัญญาว่าจะพามาเบิง Nissan Teana คันที่สองนะคะนี่ค่ะพี่น้องค่ะตามสัญญาเลยค่ะนี่พามาเบิงแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นสีกรมนะคะ พี่น้องค่ะจะเห็นได้ว่าออกน้ำเงินอ่อนๆนะคะ พี่น้องค่ะแต่ว่าบ่เป็นน้ำเงินจ๋านะคะ จะเป็นน้ำเงินอมเทานะคะ พี่น้องค่ะให้เบิงชัดๆในคลิปนะคะ อาจจะบ่ชัดผู้ใดอยากชัดสามารถเข้ามาเบิงชมได้ที่ RegentHome Car สาขาราชพฤกษ์นะคะ พี่น้องผู้ใดอยากเบิงสีรถชัดๆนะคะ นี่แนะนำว่าให้เข้ามาเบิงที่ RegentHome Car สาขาราชพฤกษ์นะคะ อยู่ระหว่างซอยแปดกับซอยสิบนะคะ ผู้ใดมาบ่ถึงนะคะ สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามด้านล่างได้เลยนะคะ เขาจะมีทีมงานส่ง location ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ เอาละค่ะคันนี้นะคะก็เป็น Nissan Teana เหมือนกันนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล นะคะ มีระบบนำทาง Navigator พร้อมนะคะ พี่น้องคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาเท่ากันกับคันที่แล้วนะคะ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ราคาป้ายแดงก็อยู่ที่ล้านสี่นะคะ พี่น้องคะตัวนี้นะคะผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่งวดหรือว่า เจ็ด ปีเลยนะคะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ พี่น้องคะเป็นระบบไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ พี่น้อง กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะคะ พี่น้องคะมาพร้อมไฟตัดหมอกคูหนานะคะ ที่สำคัญมาพร้อมไฟ แอล อี ดี นะคะนี่ค่ะ ให้พี่น้องคะเบิ้งตรงนี้นะคะ นี่ อ่าตัวนี้เป็นสีกรมนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าในแม่สีอาจจะเป็นสีเทานะคะ พี่น้องคะ ถัดมาด้านล้อกันบ้างเลยดีกว่าค่ะ พี่น้อง ตัวนี้นะคะจะเป็นยางของรุ่นดันล็อปเช่นเดียวกัน เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ พี่น้องคะแล้วก็เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ พี่น้อง สภาพยางนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เขามีการดูแลรักษาสภาพให้พี่น้องทุกจุดนะคะ ถัดมาเลยนะคะก็จะเป็นตัวกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ สามารถใช้งานได้จริงเหมือนกันนะคะ พี่น้องคะ นี่โดยรวมด้านนอกนะคะ ก็จะเหมือนสีเทาเหมือนทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องคะหรือว่าทุกจุดเลย คันนั้นมีคิ้วกระจกโครเมียมคันนี้ก็มีคิ้วกระจกโครเมียมนะคะ พี่น้องคะ คันนั้นเป็นระบบ Smart Entry คันนี้ก็เป็นระบบ Smart Entry นะคะ สามารถเปิดรถจากกุญแจได้ ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าเขาคือรุ่นเดียวกันนะคะ ต่างกันแค่สีนะคะ พี่น้องคะ อ่ามาเบิ่ง ตัวอย่างนะคะ ทั้ง สี่เส้นหรือว่า สี่ล้อนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ รุ่นดันร็อปแม็กขอบ สิบเจ็ด เหมือนกันทั้งสี่ล้อเลยนะคะ พี่น้องคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นไฟเหมือนกัน ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นรุ่นเหมือนกันต่างกันแค่สีแค่นั้นเองค่ะพี่น้องคะต่างกันแค่ไมล์เล็กน้อยแต่ว่าไมล์หน่อยทั้งสองคันเลยนะคะพี่น้องคะ เอ๊มี park sensor เหมือนกันสองจุดด้านหลังนะคะพี่น้องคะ คันนี้นะคะมีกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็กล้องสามร้อยหกสิบองศาเช่นเดียวกันนะคะ นี่ กล้องหลังก็อยู่นี่นะคะพี่น้องคะ นี่ ด้านหลังค่อนข้างลึกเลยนะคะพี่น้องคะนี่ แผ่นเก็บของด้านหลังก็กว้างเหมือนกัน มาเบิ่งกันนะคะว่าคันนี้จะเป็นอ่ามีอย่างอะไรอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงไฮบอนะคะพี่น้องคะมีครบนะคะพี่น้องคะเหมือนกันทุกอย่างนะคะสองคันนี้นะคะราคาเท่ากันนะคะต่างกันแค่สีไมล์น้อยเหมือนกันรถบ้านเหมือนกันรถมือเดียวเหมือนกันตรวจสภาพมาแล้วเหมือนกันค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดสนใจสีแดงนะคะทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะพี่น้องคะยินดีให้คำปรึกษานะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบเกียร์แบบ xtronic CVT นะคะหก สปีดนะคะพี่น้องคะตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้โหมดสปอร์ตแล้วนะคะหนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้าเช่นเดียวกันนะคะพี่น้องคะ มาเบิ่งเครื่องยนต์เขาเรียกว่ารองรับน้ำมันเอียงนะคะพี่น้องคะ เกสโซฮอ อี ยี่สิบเช่นเดียวกันค่ะพี่น้อง บางคนอาจจะสงสัยว่า RegentHome Car นะคะมีการเปลี่ยนฟิล์มให้บอนะคะเขามีการติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะพี่น้องคะย้ำว่ารอบคันเลยนะคะพี่น้องไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายฟิล์มเพิ่มเติมนะคะพี่น้องคะ เชียน่าทั้งสองคันนะคะนี่บอกว่าสภาพสวยมากๆทั้งสองคันเลยนะคะผู้ใดสนใจสีกรมนะคะติดต่อเข้ามาสอบถามสีกรมได้ผู้ใดสนใจ สีเทานะคะสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามสีเทาได้นะคะทั้งสองคันนะคะสภาพสวยรถดีแล้วก็คุณภาพเยี่ยมทั้งสองคันนะคะราคาเท่ากันนะคะ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนก็เท่ากันนะคะพี่น้องขาเอาละค่ะแต่ว่านี่สิมาเบิ่งของเครื่องกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวนี้สิพาไปเบิ่งออปชั่นภายของโดยสารที่หลังนะคะเอามาเบิ่งด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะพี่น้องคะด้านหน้านะคะพี่น้องคะเป็นเครื่องยนต์นะคะนี่เป็นโช้คอัพแล้ว เปิดให้เบิ่งจุดเด่นของรถมือสองนะคะนี่ก็จะมีสติกเกอร์มาตรฐานมอกนะคะนี่ ให้เบิ่งเลยสังเกตว่า RegentHome Car นะคะรถทุกคันนะคะมีสติกเกอร์มาตรฐานมอกทุกคันเลยนะคะพี่น้องคะแปลว่าอย่างแปลว่าต้องเป็นรถบ้านเดิมรถแท้บ่มีการตัดต่อบ่มีการดัดแปลงแน่นอนค่ะพี่น้องคะผู้ใดซื้อกับ RegentHome Car ไปแล้วถ้ามีช่างมาตรวจพ้อว่าเขามีการตัดต่อสภาพนะคะสามารถขับรถมาคืนได้แล้วก็รับเงินคืนเต็มจำนวนเลยนะคะพี่น้องคะ อ่า นี่หัวนอตด้านหน้านะคะก็ยังอยู่สามจุดเช่นเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สามแล้วก็หนึ่ง สอง สามด้านนั้นนะคะแล้วก็ คานด้านหน้านะคะยังอยู่สภาพเดิมเลยนะคะนี่ ยังอยู่เหมือนเดิมอันนี้พี่น้องเห็นบ่คะว่าของเครื่องด้านหน้าน่ะสภาพเทียบเท่าป้ายแดงเลยนะเพราะว่า RegentHome Car เขามีการค้าสปาให้เองกับมือนะคะพี่น้องคะมีการล้างของเครื่องให้แล้วก็มีการเช็คของเครื่องเช็คเครื่องยนต์เช็คช่วงล่างเช็คทุกจุดนะคะพี่น้องคะที่เฮ็ดให้รถมันดีคุณภาพเยี่ยมต้อง RegentHome Car เท่านั้นนะคะค่ะพี่น้องคะเขาอยากรู้ไหมคะว่ามีการเปลี่ยนให้น้ำมันเครื่องแท้บอนะคะเดี๋ยวดึงให้เบิ้ง พี่โอ้พี่น้องเห็นบ่คะว่ามันใสนะคะพี่น้องคะนี่ ใสกริกเลยนะคะพี่น้อง แปลว่าเขามีการเปลี่ยนให้น้ำมันเครื่องให้แล้วนะคะพี่น้องคะถ้ายังไม่เปลี่ยนมันจะเป็นสีออกดำๆนะคะพี่น้องคะ นี่สีหนาบอนะคะบ่หนานะคะพี่น้องคะ สีเดิม ร้อนฝากระโปรงบ่มีปูดบ่มีเบี้ยวนะคะฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่สภาพดีสภาพเดิมบ่มีแตกเลยนะคะพี่น้องคะเบิ่งได้เลยสภาพดีมากๆทั้งสองคันนะคะพี่น้องคะ ผู้ใดถูกโฉลกกับสีใดก็ซื้อมาซื้อสีนั่นนะคะพี่น้องคะแต่ว่าราคาเท่ากันนะคะ นี่โช้คเขาก็ตอบโจทย์มากๆเลยไม่ต้องเอาโช้คแบบว่า อ่าต้องดึงออกนะคะเป็นโช้คอัพอัตโนมัตินะคะ อืม ค่ะพี่น้องคะเขาพร้อมกันบ่คะที่จะไปเบิ่งออปชั่นภายในห้องโดยสารกันนะคะนี่มีเอียงเด็ดๆให้พี่น้องเบิ่งอีกสองอันนะคะพี่น้องคะไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะอย่าเพิ่งออกจากคลิปนะคะ ค่ะพี่น้องคะเขาเปิดประตูมาแล้วนะคะเขาก็จะมาพ้อกับห้องโดยสารนะคะภายในนะคะจะเป็นโทนสีดำนะคะตกแต่งด้วยลายเคปลาเช่นเดียวกับคันนั้นนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะปรับไฟฟ้าได้ถึงแปดทิศทางนะคะพี่น้องคะแถมยังมีเบาะด้วยไฟฟ้าด้านหลังด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะพี่น้องอาจจะเคยเห็นระบบเมมเบาะหรือว่าระบบจดจำที่นั่งเฉพาะ Accord หรือว่า Civic นะคะแต่ว่าคันนี้มีแล้วนะคะ Teana ก็มีนะคะพี่น้องคะระบบเมมเบาะนะคะ อ่าคนที่หนึ่งคนที่สองนะคะพี่น้องขานี่ตอบโจทย์เช่นเดียวกันให้พี่น้องเบิ้งนะคะว่าเคปลานะคะสภาพดีมากๆนะคะภายในตกแต่งโดยเคปลานะคะพี่น้องขา เลื่อนเบาะได้นะคะปรับไปถึงแปดทิศทางเลยนะคะพี่น้องขา อ่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นระบบ Push Start แล้วนะคะเหมือนกันกับคันนั้นนะคะค่ะพี่น้องคะลืมบอกไปว่าตัวระบบเมมเบาะหรือว่าระบบจดจำที่นั่งนะคะคันสีเทากับมีเช่นเดียวกันนะคะพี่น้องคะเพราะว่าเขาเป็นรุ่นเดียวกันปีเดียวกันนะคะพี่น้องคะ Push Start เกาคันนี้กับไม้หน่อยเช่นเดียวกัน บอกแล้วนะคะพิเศษสุดเลยตัวนี้นะคะ อย่างที่นี่บอกไปแล้วกับคันเทน่าสีเทานะคะว่ารถของ RegentHome Car นะคะผ่านการตรวจสภาพทุกคันนะคะพี่น้องคะยังตัวนี้เขามีการตรวจสภาพกับขายดีนะคะพี่น้องคะซึ่งจะมีตัวนี้รองรับนะคะนี่ว่าเขามีการตรวจสภาพรถนะคะทุกคันกับขายดีแล้วนะคะพี่น้องคะสามารถขอรายงานการตรวจจาก นี่หรือว่าจากทีมงาน RegentHome Car หรือว่าทั้งแอดมินแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะคะพี่น้องคะ อ่าเบิ่งสำเนากันบ้างดีกว่า รถของ RegentHome Car เนี่ยมีสำเนาอยู่ในเกะแล้วทุกคันนะคะพี่น้องคะ นี่นะคะพี่น้องเป็นตัว Nissan Teana นะคะเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะรุ่น เอ็กซ์ แอล นะคะพี่น้องคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด แท้นะคะพี่น้องอย่างที่นี่บอกไปแล้วว่าตัวนี้ถ้ารถจริงนะคะจะเป็นตัวสีน้ำเงินหรือว่าสีกรมออกเทาๆนะคะแต่ว่าแม่สีในสำเนาหรือว่าในเล่มทะเบียนนะคะจะลงเป็นสีเทานะคะพี่น้องคะแต่ว่ารถสภาพจริงนะคะจะออกเป็นสีกรมนะคะเทากรมอ่อนๆนะคะพี่น้องคะ ตัวนี้ก็เป็นรถมือเดียวเช่นเดียวกันสามารถขอสำเนาจากนี้ได้เลยนะคะพี่น้องคะพร้อมมามาให้เบิ้งเลยนะคะพี่น้องคะอยู่ในเกะนะคะนี่เขาใส่ไปทุกคันนะคะพี่น้อง ตัวนี้ก็ยังบ่พอนะคะตัวนี้เขาจะมีการติดตั้งจอ Android ให้แล้วนะคะจอ Android ดีจังไดนะคะแปลว่ารองรับเครื่องเล่นมัลติมีเดียได้หลายขึ้นนะคะ นี่อ่ากล้องหลังเช่นเดียวกัน ค่ะพี่น้องคะนี่คือกล้องหลังแต่ว่าอันนี้คือกล้องโดยรวมสามร้อยหกสิบองศานะคะรอบคันเลยนะคะพี่น้องคะอ่า ค่ะพี่น้องคะก็จะมี Google Map ที่ห้องคุ้นเคยหรือว่าระบบนำทาง Navigator นะคะรับสายโทรออกโทรเข้านะคะสามารถฟังเพลงได้วิทยุ เอฟ เอ็ม ได้นะคะมี Wallpaper นะคะแปลว่าตัวนี้สามารถตั้งค่าได้นะคะแล้วก็เล่นวิดีโอได้พร้อมนะคะพี่น้องคะ เออลืมไปมีบลูทูธรับสายโทรออกโทรเข้าได้ข้อมูลรถนะคะคำแนะนำนะคะการใช้งานนะคะ จากตรงนี้ Google Chrome ก็ได้นะคะ Google Map นะคะ YouTube นะคะ YouTube อ่าตัวนี้ก็มีนะคะพี่น้องคะหรือว่าจะเป็นรองรับ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะพี่น้องคะ Play Store นะคะ Play Store จะอยู่ในระบบ Android นะคะทำเปิด YouTube เป็นบ้างดีกว่าค่ะพี่น้องคะอ่าพี่น้องคะอยากฟังเพลงไหน YouTube เล่นได้ใช้งานได้จริงนะคะพี่น้องคะนี่เพิ่มเสียงเพิ่มเสียงได้
Nope.
สุดจัดประหลัดบอก
อันนี้มันก็เล่น YouTube ได้ใช้งานได้จริงนะคะพี่น้องคะนี่ ตัวอันนี้ก็เป็นพวงมาลัยแบบ multi function นะคะพี่น้องคะนี่ แล้วก็สามารถรับสายโทรออกโทรเข้าจากตรงนี้ได้นะคะพี่น้องคะควบคุมการเพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยได้เลยนะคะพี่น้องคะ นี่ นี่ค่ะพี่น้องคะ YouTube ใช้งานได้จริงนะคะพี่น้องคะแต่ว่าขออภัยนะคะนี่เปิดเสียงดังมาเลยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะพี่น้องคะอ่า ค่ะพี่น้องคะตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะคะโหมดสปอร์ตนะคะแล้วก็จะมีตัวภายในตกแต่งโดย Kevlar นะคะพี่น้องคะนี่ นี่ ยู เอส บี ได้นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้บลูทูธได้นะคะค่ะพี่น้องคะเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะพี่น้องคะปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับหรือว่าเบาะข้างคนขับนะคะแล้วก็มีแอร์หลังพร้อมนะคะพี่น้องคะคันนี้นะคะย้ำนะคะว่าเทียนาสองคันเนี่ยมีแอร์หลังนะคะทั้งสองคันเลยนะคะด้านหลังนะคะก็จะมี ไอโซฟิก นะคะมีที่พักแขนด้านหลังนะคะเบาะหนังสภาพดีมากๆนะคะ สภาพดีเช่นเดียวกันทั้งสองคันเลยนะคะเบาะเป็นเบาะแท้เบาะเดิมนะคะบ่มีชำรุดบ่มีเสียหายนะคะพี่น้องคะ นี่จะไปสรุปโปรโมชั่นกันก่อนเลยนะคะพี่น้องคะติดตามกันเลยนะคะมาค่ะพี่น้องคะค่ะพี่น้องคะเขาก็จะมาสรุปโปรโมชั่นแล้วก็มาสรุปรุ่นรถนะคะแล้วก็ราคานะคะแล้วก็ยอดผ่อนนะคะทั้งสองคันนี้เลยนะคะพี่น้องคะตัวนี้นะคะจะเป็นนิสสันนะคะ TEANA นะคะ สองจุดศูนย์ นะคะรุ่น เอ็กซ์ แอล นะคะมีระบบนำทาง Navigator ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะมีสีกรมแล้วก็สีเทานะคะราคาเท่ากันนะคะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะผ่อนได้สูงสุดถึงแปดสิบสี่งวดหรือว่าเจ็ดปีนะคะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆนะคะพี่น้องขาเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ทั้งสองคันนะคะออกรถศูนย์บาทเลยนะคะส่งรถฟรีทั่วไทยนะคะพี่น้องขา นี่ขอฝากทั้ง TEANA สีกรมและก็ TEANA สีเทาไว้กับพี่น้องพร้อมนะคะผู้ใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะปรึกษาเครดิตฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายนะคะพี่น้องขาค่ะก่อนจากกันเมื่อนี้นะคะนี่ขอให้พี่น้องนะคะกดไลค์ กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทาง RegentHome Car นำนะคะพี่น้องขาเมื่อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ